สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูจะมาเล่น Roblox เดี๋ยวจะมาเล่นโหมดกระโดดนะคะ ใครอยากเล่นกับหนู ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นะ มา มากันเลยค่ะ เป็นแมปแบบไหนเนาะ อุ๊ยคือเกม อุ๊ยเกือบตก ตึ๊บ ตึ๊บ ชิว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  ชิวชิว เกือบตกนะ checkpoint โอเค มีเพื่อนรอด้วย อึบชึบ ชึบชึบชึบแล้วก็อึบ โอเคค่ะ อุ๊ย <laughs> โอ้ ตายแต่ว่าอะไร เราจะไปเกิดตรงจุดที่เรา checkpoint อะ อ้าว <laughs> สงสัยลืม checkpoint มั้ง เดี๋ยวเอ้ย นี่เช็คเช็คเช็ค เช็คให้โดน เออชึบชึบ ไปไปเลยไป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 เพื่อนไปอุ้ย ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ต้องเอาร้านค้ามาให้อะ โอ้ยทุกคน จะไปเกิดอยู่ที่ไหน อะขอ โอ้ อ๋อก็ต้องกระโดดใหม่นะ เกือบนะ เอาเพื่อนไปเลยไปเลย ขอโทษเพื่อนเผลอดัน อุ้ยทุกคนหนูเผลอดันเพื่อนอะ checkpoint กันเช็คเช็คเช็ค อันนี้โดนยังเนี่ย อึ๊บชึบแล้วก็ชึบชึบชึบโอเค ด่านนี้ยากอะ โอ้ <laughs> ทุกคน อยากเล่นกับหนูไหมครับ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะเดี๋ยวหนูจะไปเล่นด้วยเออไม่ซื้อบอกแล้วไม่ซื้อไง ไม่ซื้อนะไม่ไม่ต้องเอาร้านค้ามาให้ไม่ซื้อ อึ๊บ ไม่ซื้อไงบอกไม่ซื้อ แบบนี้แบบนี้โอ้ เกือบเกือบเกือบโอเค ต้องมีอารมณ์ขอขยายจอแบบนี้ถนัดกว่า ไม่ถนัดแบบนี้ดีกว่า อึ๊บ อึ๊บชึบ ชึบชึบโอเคมีเพื่อนรออยู่ข้างหน้า เฮ้ยทำไมรอบนี้ได้เออ โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน มีเพื่อนรอเราด้วย เราต้องรีบไปให้สุดกำลัง เอื้อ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  วนมาตั้งแต่ด่านนี้เลย หรือมันไม่ใช่จุด ที่จะเซฟ อึ๊บชึบอุ้ยเกือบเกือบ เกือบเกือบ อันนี้ค่อยๆอันนี้ค่อยๆอย่าอย่าโดนอย่าโดนเด็ดขาด อย่าโดนเด็ดขาด ปึ๊บ แบบนี้ มันมีเพลงให้ด้วยอ่ะ โอ้ เราไปได้แล้วอะทุกคน โอ้มาเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เลย อุ้ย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 โอเคโอเค โอ้ทุกคน เออ ต้องรีบไปให้ทันแล้วอ่ะ จริงๆเพื่อนเดินไปก่อนน่ะ โอ้เสียงทำไมเนี่ย ถอยหลัง แบบขยะจะแบบนี้ ชึบ เออไม่เอาแบบนี้แบบนี้ ดีนะที่ไม่กดเดินเมื่อกี้ อ้า โอ้ทุกคนถ้าไปเกิดใหม่อยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้ต้องทำให้ จังหวะอะ โอ้ไปกระโดดเข้าเส้น อะไรกันเกือบไปแล้วอะทุกคนเออเออ โอ้ รอบนี้มาถ้าถึงด่านนี้หนูจะกระโดดรัวๆ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ถ้าเชียร์หนูให้บทหนึ่งถ้าไม่เชียร์หนูให้บทสอง อะ ตายทุกรอบเลยด่านเนี่ยกว่าจะผ่านไปได้อุ้ยเพื่อนคนนี้เขาเขามาเกิดตรงนี้ ชึบ แบบนี้เพื่อนค่อยๆค่อยๆมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว เอา อึ๊บ อึ๊บ ชึบ ชึบ ชึบชึบวู้ รอดได้แล้วด่านนี้ อย่าให้ตกเธอเนอะ โอเคเอ้ยไม่ซื้อโธ่ที่ขึ้นมันให้ซื้อหนูไม่ซื้อ ตกแมปไปไปกัน เอาเพื่อนโอ้ยเพื่อนดันหนู มีคนตายมีคนตาย โอ้ไม่น่าเลย อึ๊บ ชึบ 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 ชึบวู้ อันนี้ขยายแบบนี้ดีกว่าถนัดกว่า อ้า กระโดดลงฟ้า อ๋อที่ซื้อมันให้ซื้อเพื่อจะข้ามไป หนูกระโดดรัวๆหนูกระโดดรัวๆ เอา เอา โถทุกคนชึบ ชึบ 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 ชึบชึบโอเค อึ๊บ ชึบ ชึบ นี่ข้าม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  ข้ามเลย อันนี้อะไรอ่ะห้ามเหยียบสีเหลืองเหรอ เอ้า เอ้าต้องเหยียบสีเหลือง อ้าวหนูไปเหยียบสีเขียว เอา โอเคชึบ ชึบเว้ย ไม่ต้อง หญิง หญิง หญิงหญิงอู้ เออทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ ทางนี้อะ อุ้ย ปีนทัน ข้าม ฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ฝั่งนี้ นี่ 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 นี่แล้วก็แบบนี้เย้ อันนี้กระโดดรัวๆ แต่อีกด่านหนึ่ง ด่านนี้น่าจะยากอยู่ ต้องค่อยๆกระโดดอ่ะ อุตส่าห์ผ่านมาได้ทุกคนก็ตรงนี้แล้วก็ข้ามตรงกลาง โอ้ โอ้ ไปสิ เอา กัน ไปกันเอา เอาโดนเหรอ ทุกคน เอา มาตกคันเดียว โอเค เอา สีลูกนี้ ไปไป โอเคชินกับทุกด่านแหละ มา ด่านนี้ง่ายๆ อันนี้ก็ง่ายง่าย ด่านต่อไปก็ง่ายง่าย ง่ายโอเค ง่าย ง่าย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  เพื่อนไปกระโดดไปสิกระโดดไป โอเค ข้ามข้ามแบบนี้โอ้โหข้าม โอเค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  อุ้ยหนูเกือบ เกือบกดเดินถ้ากดเดินไปต้องเริ่มใหม่เลย โอเค อุ้ยเกือบตก เกือบตกทุกคนเมื่อกี้ปีน โอเค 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 โอ้ อืมง่ายๆ หนูผ่านหนูผ่านหนู หนูผ่านผ่านเถอะผ่านเถอะ โอเค โอเคโอเคโอเค อืมแบบนี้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  ชนะให้ได้ไม่ยอมแพ้ โอเคต่อไปหนูจะไม่รีบร้อนเลย แต่ค่อยๆดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะตกจะต้องไปเริ่มใหม่ อุตส่าห์ผ่านมาถึงด่านนี้ อุ้ยเฉียง ต้องเฉียง ต้องซ้ายขวา โอเคโอ้ โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอันนี้อันอันอันนี้ข้อโอเคโอเคได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอเค อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ เอ้า โอ้ กระโดดมาตั้งแต่แรกเลย โอเคหนูชินกับด่าน เบื้องต้นแล้วแล้วก็ด่านครึ่งครึ่ง ชินแล้ว โอเค เมื่อกี้ ไป เมื่อกี้มันเห็นไกลแวบๆเอ๊ะชึบชึบ ชึบชึบชึบ โหทุกคน เกือบตกอ่ะ อุ้ยปีนได้ปีนได้ เกือบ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 ปีนได้ปีนได้ Roblox ปีนได้ เดี๋ยว Roblox เวอร์ชันปีนได้ เนี่ยปีนได้ อุ้ยเกือบ ทำไมด่านนี้มีคนตายอ่ะ หนูถนัดด่านนี้มาก นี่กระโดดรัวๆไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนอันนี้กระโดดรัวๆได้เลยไม่ตก แต่ถ้าตกก็ <laughs> เอ้า เอ้า ก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง <laughs> วันนี้อย่าลืมกดเอ้ยเดี๋ยว เอ้าเต้นก่อนสิถ้าปิดคลิปแล้วเอ่ยก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง NONON FAMILY นะคะกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย แพ้เลยบ๊ายบาย ถึงแล้ว โอเค เมื่อกี้ ไป เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆ ชึบ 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 โอ้ทุกคนเกือบตกอ่ะ โอ้ปีนได้ปีนได้ เกือบเกือบเกือบ